หัวใจยิ่งใหญ่ไม่เคยแพ้
มาของชน นาในทำชิงยศวงมีเซนเอียงเอียงของเจ้ามาเดี่ยวลองยกไกลไกลลูกนี้มาเลยมาแล้วเอ๋ย
ล้มลงก็ลุกขึ้น
มาแล้ววะ
มาแล้วเอ๋ย
มาแล้ววะ
ไม่ใช่มาแต่ของของ
ใจที่เหนือชัยชนะ
ของนาในก็มา
เอาครับมาแล้วมาเร็วด้วยยศวงมีเซนครับลองยิงจาก
ถ้าคิด ว่าแน่เข้ามาไม่ได้ท้า แต่เนี่ยของจริงจะหกล้มสมสารคลุกคลานปางตายลูกผู้ชาย ไม่ต้องกลัว
แตะออกมาได้ให้ที่สกุลแล้วแทงต่อยศวงมีเส้น
สู้ทุกคนต้องดิ้นรน
ยศวงเอียงเอียงแล้วปั่นโค้งลูกนี้โอ้โ
ขันทุก
เฮ้ย
ห
ทางมีชนะวัน
เฮ้ย
โอ้โห
อาจแพ้วัน
แล้วเป็นสองเลยครับ
ไม่ยั่งยืนเป็นสัจธรรมเที่ยง
เอาครับปั่นโค้งโค้งลูกนี้เสียบจริงๆครับ
โอ
หมดสิทธิ์ค้รับ
ใจยิ่งใหญ่ไม่เคยแพ้ ล้มลงก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ จะแรงจะหนักหนักสักเพียงไหนด้วยใจที่เหนือชัยชนะ คือหัวใจที่ไม่เคยแพ้ จะแรงจะหนักหนักสักเพียงไหน ใจเหนือชัยชนะ
โอ้ถือว่าเกมรับก็ยังไว้ใจได้นะรณกรสิริประภาแล้วงัดออกมาที่กลางฝั่งอนุพงษ์อาสารมาเหมือนกันเฮ้ย
เฮ้ย มาแล้วเว้ย
มาแล้วว่า
มาแล้วเว้ย
มาแล้วว่า
ไม่ใช่มาเฉพาะนาใน
กระดิมก็มา
กาลิมมา
เอาครับสองหนึ่ง
เออได้ครับ
หัวใจยิ่งใหญ่ไม่เคยแพ้ ล้มลงก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ จะแรงจะหนักหนักสักเพียงไหนด้วยใจที่เหนือชัยชนะ
กลับออกมาอีกทีบอลเชื่อมได้มานัทมานัทแมนประเสริฐลงไกลไกลย้อยย้อย
เฮ้ย
เฮ้ย He wanna go
Here we go
He wanna go
Here we go
go
Go Go
go เป็นมาเอ๋ย
มานัด
แมนประเสริฐ
ถ้าคิด้
โอ เป็นสามเลยครับ
วันแน่เข้ามาไม่ได้ท้า แต่เนี่ยของจริงจะหกล้มสมสารคลุกคลานปางตายลูกผู้ชาย ไม่ต้องกลัว เกิดมาแล้วคนเราต้องสู้ทุกคนต้องดิ้นรนแข่งขันทุกหนทางมีชนะวันหนึ่งอาจแพ้วันใดไม่ยั่งยืนเป็นสัจธรรมเที่ยงแท้ หัวใจยิ่งใหญ่ไม่เคยแพ้ ล้มลงก็ลุกขึ้น
เจ้าเจมส์อนุพงศ์
จะแรง
ขวาโค้งเข้ามาเสาแรกแล้วแชทได้ลูกนี้แล้วก็มา
เหนือชัยชนะ
มาเหมือนกันของชุมชนกะหลิมครับ
เอาครับไล่มาเป็นสองต่อสามดูเหมือนเจษดาทำท่าจะมีปัญหากับแสงหวัน
โอ้โหเอาครับกิตนาใจตรง
ใจเหนือชัยชนะ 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 ใจเหนือชัยชนะ
เอาครับกลับมาที่ภูเมศโกสุมจับบอลแรกได้จังหวะสองดุดเข้ามาที่ชาญชัยอยู่โซนแหละครับเที่ยวนี้
แล้วก็
มา
มาละเว้ย
มาละวะ
มาละเว้ย
มาละวะ
ไม่ใช่มาเฉพาะนาใน
กะหลิมมาแล้วจ้า
สามสามจ้าขอเปลี่ยนตัวครับผม
กำลังจะเป็นหนังอิน
ของนาในบี
เอาครับกลับมาที่ภูเมศโกสุมจับบอลแรกได้
เธอคิด วันแน่เข้ามาไม่ได้ท้า แต่เนี่ยของจริงจะหกล้มสมสารคลุกคลานปางตาย
โซชาญชัยหาตัววิ่งแล้วให้มาอนุพงษ์เที่ยวนี้เป็นอนุพงษ์แหละครับพาจี้เข้ามาแล้วไขว่ขวา เรียบ
ร้อย
เรียบ
ร้อย
เรียบ
ร้อย
ฮิกาเดชู
เฮเทเดชา
ฮิกาเดชา
เฮเทเดชุดชัดชัดชุดชัดชัดเชเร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 
เฮชา
เฮชา
ชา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 น้อยแม่
ขึ้นมาสู้ใหม่ จะแรงจะหนักหนักสักเพียงไหน ด้วยใจที่เหนือชัยชนะ คือหัวใจที่ไม่เคยแพ้ จะแรงจะหนักหนักสักเพียงไหน ใจเหนือชัยชนะ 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 ใจเหนือชัยชนะ